สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรของช่อง O Oracle Tarot ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเรามาเป็น Pick a Card กันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยใครเห็นตัวเลขซ้ำๆบ่อยๆเหมือนโอบ้างนะคะ ให้นึกถึงตัวเลขเหล่านั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่โอเห็นเนี่ยจะเป็นเลขชุดเอ่ออย่างเช่น สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง สอง สี่ อะไรแบบนี้ค่ะ ขอให้คุณนึกถึงตัวเลขเหล่านั้นเอาไว้นะคะ ที่คุณเห็นซ้ำๆ บางคนอาจจะเห็น หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 หรือไปดู เอ่อ เวลาอาจจะเห็นเป็น ห้า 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 อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่า เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะสื่อสารอะไรผ่านตัวเลขนะคะ ที่คุณเห็นแล้วก็ที่คุณได้เจอบ่อยๆ นึกถึงสิ่งที่คุณเห็นนะคะ แล้วก็มาดูความหมายแต่ละกองไพ่กันได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อมกันแล้วไปเจอกันในคำตอบแต่ละกองไพ่กันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับทุกคนที่เลือกกองไพ่ กองนี้นะคะ หรือว่าคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวเลขนะคะที่คุณเห็นซ้ำๆบ่อยๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะสื่อสารอะไร หรือว่ามีอะไรอยากที่จะสื่อสารผ่านตัวเลขที่คุณเห็นบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สื่อสารผ่านเลขซ้ำๆคืออะไรนะคะ ชาวกองนี้อาจจะมีชาวราศีมีน เมถุนนะคะ กรกฎพิจิกนะคะอู้ชาวกองนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ ชีวิตใหม่ หรือว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ หรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว หรือว่ามีช้อยส์มีตัวเลือกนะคะ หรือว่าต้องเลือกอะไรบางอย่างใน ชีวิตที่ผ่านมานะคะ บางคนมีพลังงานของความรักเก่าๆ กลับมาพูดคุยนะคะ บางคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เรามาดูกันว่า ตัวเลขซ้ำๆที่คุณ โอ้ ชาวกองนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่การเห็นเลขซ้ำๆเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังที่จะได้สมความปรารถนา ในเรื่องที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะนั่งรอคอยความชัดเจน นั่งรอคอยอะไรนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ หรือในเรื่องของการที่คุณอยากปรารถนาอะไรเอาไว้ คุณจะได้รับความชัดเจน แล้วคุณจะได้ รับกับพลังงานความสมความปรารถนาเหล่านั้นนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในจุดที่บางคนก็โสดนะคะ บางคนมองหาความรักที่ดีความรักที่ชัดเจนนะคะกำลังมองหากำลังเลือก คุณกำลังจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ บางคนเนี่ยขอเริ่มต้นงานใหม่ ขอให้เจองานใหม่นะคะ คุณกำลังจะได้สมความปรารถนาเหล่านั้นแล้วระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวขึ้นนิดนึงในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์การที่จะอวบอั่นขึ้นได้นะคะ พิมพ์รับพลังงานความปรารถนาชาวกองที่หนึ่ง เจ็ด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  มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย โอว่าภายในเจ็ดวัน สองสัป สอง เอ่อ เจ็ดวัน เอ่อ สองเดือนนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่โอมองว่า หนึ่ง เดือนถึง สอง อาทิตย์เนี่ย น่าจะเกิด น่าจะประมาณนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเลยเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง เราไปกับชาวกองที่สองกันเลย ชาวกองที่สอง หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวกองที่สอง ตัวเลขซ้ำๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการสื่อสารอะไรกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เห็นเลขซ้ำๆหรือเห็นเลขแล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่านะ เรามาดูกันนะคะ ชาวกองที่สองนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะจ๊ะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมตุลเมถุน มีนกรกฎพิจิก ราศีตุลนะคะ ชาวกองนี้น่าจะชัดเจนที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะชัดเจนเลือกอะไรบางอย่างที่มันถูกต้อง หรืออาจจะยื่นเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ยื่นกู้ยื่น เอ่อ เอกสารอะไรต่างๆไปแล้วนะคะ หรือว่าเลือกอะไรที่มันชัดเจนไปแล้วเนาะในชีวิตนะคะ ชาวกองนี้เนี่ย อู้ เลขตัวเลขที่มาทำให้คุณเห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า หรือว่าตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยจะมาบอกคุณว่า คุณกำลังจะได้รับการปรับระดับ เลื่อนเงินเดือน มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานที่ชอบ ลงทุนทำงานที่ใช่ เปิดธุรกิจการค้าที่ชอบ ใครทำเกี่ยวข้องกับวัสดุเหล็ก การเชื่อม เอ่อ หรือการกิน การอยู่อาหารอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำและได้เงิน การเงินกลับมาแบบดีมากๆเลย บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะซื้อรถได้ บางคนจะได้เจอคนรักนะคะ จากการเดินทางนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก หรือมีการเริ่มต้นพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ แอบชอบนะคะ หรือว่าคุณจะได้ทำงานที่ชอบทำงานที่ใช่ หรือว่ามีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ หรือมีผู้ใหญ่นะคะ มาช่วยสนับสนุน support คุณมาช่วยเหลือคุณนะคะ ชาวกองนี้เนี่ยจะได้เริ่มต้นกับข่าวดีหรืออะไรดีๆบางอย่าง ในเรื่องของการเงินความรักแล้วก็ธุรกิจการงาน พิมพ์รับพลังงาน สามหนึ่งสามหนึ่ง ความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไร โอขอให้คุณรับพลังงาน สามหนึ่งสามหนึ่ง ไปนะคะ อย่าลืมพิมพ์นะ คุณมีความสามารถที่หลากหลาย และคุณสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะ การเงินมั่นคงมากๆ มีคน คอยช่วยเหลือ support เยอะมากๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชาวกองที่สอง เรามาดูกันกับชาวกองที่สามต่อเลยนะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าตัวเลขที่คุณเห็นบ่อยๆนะคะ เลขซ้ำๆที่คุณเห็นบ่อยๆ ตัวเลขต้องการจะสื่ออะไรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการจะสื่ออะไรให้คุณได้รับรู้คะ ชาวกองที่สาม อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะ ขอบคุณค่ะ ชาวกองนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีกุมตุลเมถุน พฤษภนะคะ ชาวกองนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในศีลในธรรม ชอบทำบุญนะคะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ หาให้การสนับสนุน support นะคะ เป็นคนชอบคิดช่างคิดหรือว่า ชอบตื่นตอนกลางคืน ชอบฝันตอนกลางคืน หรือว่าเพิ่งได้รับข่าว หรือได้ไปเห็นประกาศอะไรบางอย่างมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ก็เป็นไปได้นะ ชาวกองนี้เนี่ยในตัวเลขซ้ำๆที่เห็นเนี่ย นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่าง ที่มันจะทำให้คุณโดดเด่นโด่งดังปังและมีชื่อเสียง คุณจะหาหนทางเจอ คุณจะหาหนทางได้อะไรที่คุณทำ อะไรที่คุณกำลังเดินไป อะไรที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ค่ะ มันจะโด่งดังมีชื่อเสียง แล้วมันจะค่อยๆพัฒนาต่อยอดศักยภาพของคุณให้ มีความมั่นคงในอนาคตนะคะ ชาวกองนี้ถ้าโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่เมื่อถึงระยะเวลาอันสมควร แต่ชาวกองนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรก่อนที่มาช่วยสนับสนุน support คุณ ใครขอพรไว้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้เริ่มต้นได้รับความสมความปรารถนาแล้วนะคะ พิมพ์รับพลังงาน หกแปดหกแปด คู่สร้างคู่สมนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือเจอคู่ที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวกองที่สามเรามาดูกันกับชาวกองที่สี่กันต่อเลย คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ตัวเลขซ้ำๆนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรผ่านตัวเลขซ้ำๆหรือตัวเลขที่คุณเห็นบ่อยๆคะชาวกองที่สี่นะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะคะ เวลาโอทำบุญเนี่ย โอเขียนเป็นภาพรวมกัลยาณมิตรช่อง O Oracle Tarot นะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิกค่ะ ชาวกองนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะอยากเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรืออยากหางานใหม่นะคะ พลังงานเหมือนกับเพิ่งได้ เอ่อ เหมือนกับ มีความสุขสนุกสนานได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ร่วมเฉลิมฉลองหรือได้เจอจังหวะชีวิตอะไรที่มีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วย support แล้ว ชาวกองนี้ถ้าอยากเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าคุณกำลังจะได้เปลี่ยนนะคะ ภายในหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนี้นะคะ เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วปัง เปลี่ยนแล้วได้ อาจจะเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ต้องเป็นผู้นำคนอื่นนะคะ อาจจะต้อง พัฒนาศักยภาพตัวเองอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็จะปรับตัวได้ประมาณสองเดือนถึงห้าเดือนนะคะ ก็จะสามารถปรับตัวได้แล้วนะ ชาวกองนี้เนี่ยถ้าอยากได้รถมีโอกาสที่จะได้ซื้อรถนะคะ ถ้าเกิดทำช่อง YouTube หรือว่าทำเอ่อช่องเรียวคลิปเรียวนะคะ จะสามารถต่อยอดนะคะ มีการเงินเข้ามาได้นะคะ การเงินปังมาก ใครที่ทำงานแบบหลากหลายช่องทางหรือว่าเป็นนายตัวเองมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนหรือเจอกัลยาณมิตรที่เข้ามา support นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางย้ายงาน ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดสอบผ่านสอบได้รับการบรรจุเข้าในองค์กรขนาดใหญ่ต่างๆนะคะ พิมพ์น้อมรับ เจ็ดสองเจ็ดสอง นี่คือกุญแจชีวิตที่จะพบความสุข ความมั่นคงในชีวิตคุณแล้วนะคะ ใครเนี่ย ถ้ายังทำงาน ที่เก่าอ่ะ ยังไม่ครบสิบปี ครบสิบปีเนี่ย จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มเห็นหนทางใหม่ ไม่ว่าจะเป็น chapter ใหม่ย้ายงานหรือไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน แต่คุณจะมีการเงินที่มั่นคงมากขึ้น ได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ ชาวกองที่สี่ดีมาก เงินก็ปัง เอ่อ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ปังนะคะ ใครอยากย้ายงานก็ได้ ใครอยากที่จะแบบ เอ่อ สอบผ่านสอบได้แล้วพยายามมามากกว่าสิบครั้งเนี่ย รอบเนี้ยคุณสอบผ่านได้แล้ว เจ็ดสองเจ็ดสอง น้อมรำรับพลังงานไปนะคะ ชาวกองที่สี่ วันนี้โอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ